สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินผักเป็นยานะคะ วันนี้เราจะมาเสนอประโยชน์ของว่านไพลปลุกเสก จะเป็นยังไงนั้นฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ว่านไพลปลุกเสก เป็นว่านที่หายาก ตามตำราโบราณมีความเชื่อว่า สามารถทำให้ผู้ปลูกแคล้วคลาดจากโรค และจากภัยอันตรายต่างๆนะคะ ว่านชนิดนี้แต่โบราณนับถือและตีค่าไว้มาก แต่จะไม่ค่อยดังหรือเป็นที่กล่าวขานเท่าว่านไพลดำนะคะ แต่เป็นอีกหนึ่งว่านที่อยากจะแนะนำให้หามาเอาไว้ติดบ้านนะคะ ลักษณะทั่วไปของว่านไพลปลุกเสก ลักษณะต้น ก้าน ใบ หัว และเนื้อใน มีสีเหลืองเหมือนกับไพลธรรมดา แต่พื้นใบมีป้ายขาวเป็นทาง คล้ายว่านขาจืด และหัวมีขนาดเล็กกว่าหัวไพล เชื่อว่าว่านชนิดนี้คือไพลธรรมดา ที่พระฤาษีปลุกเสก แล้วเกิดอภินิหารบังเกิดเป็นทางขาวขึ้นที่ใบ ว่านนี้แตกยากมากนะคะ ทำให้การขยายพันธุ์มีน้อย จึงไม่ค่อยได้พบเห็นกัน นับเป็นของกายสิทธิ์ แก้ได้สารพัดโรคที่เรียกว่ายาวิเศษ ผู้ใดจะนำมาปลูกไว้ จะบังเกิดลาภผลโภคทรัพย์ จะทำการใดๆย่อมสำเร็จโดยทุกประการ ใช้เป็นยารักษาโรคต่างๆตามอธิษฐาน หากจะใช้ขับภูตผีปีศาจ หรือแก้คุณไสยต่างๆ ให้ใช้หัวฝนกับน้ำสุรากิน และทา ถ้าจะให้แคล้วคลาด ให้นำหัวพกติดตัวและเสกด้วยอิติปิโสจนถึงภควา สามจบเสียก่อนนะคะ นอกจากนี้ยังมีความเชื่ออีกว่า ว่านไพลปลุกเสก ใครปลูกไว้จะเกิดสถานที่ปลูก เกิดลาภผลสมบูรณ์ พูนสุข มั่งคั่งไปด้วยโภคทรัพย์ มีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ นอกจากนี้แล้ว หัวตำกับเหล้ากิน จะเป็นคงกระพันดีนักแลค่ะ ใช้หัวฝนกับสุราทั้งทาและกิน จะขับคุณผีแก้คุณไสย ได้ผลทุกอย่างนะคะ ไปไหนมาไหนพกหัวติดตัวไว้ จะช่วยป้องกันภัยอันตรายต่างๆ แคล้วคลาดจากโรคภัยทั้งปวงค่ะ ในตำรากล่าวไว้ว่า ว่านไพลปลุกเสกนี้สามารถรักษาได้ทุกโรค ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไร ขอให้อธิษฐานเอาเถิดค่ะ เหตุที่ได้ชื่อว่าไพลปลุกเสก หรือว่านฤาษีสร้าง ก็เพราะพระฤาษีผู้ประสิทธิ์ประสาทว่านนี้ ท่านได้อธิษฐานเอาไว้ ทำให้ใบเกิดทางป้ายสีขาว เพื่อเป็นเครื่องหมายให้อนุชนคนรุ่นหลังได้รู้ว่า นี่คือต้นว่านยาอันวิเศษนั่นเองค่ะ ในครั้งต่อไป ช่องกินผักเป็นยา จะมานำเสนอประโยชน์ของผัก ผลไม้หรือสมุนไพรชนิดใดอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามและชมคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ